แล้วยายถ้าเกิดว่าเขามาไล่ที่ตรงเนี้ยเขามาซื้อคืนไปเนี่ย
ยายก็
ทำไงอ่ะ
อยู่ใต้สะพานลอยสิ
หมายถึงยังไงนะ
ไม่มีที่จะอยู่
ไปอยู่ใต้สะพานลอย
ยายไม่มีที่จะอยู่แล้วทำไงล่ะ
พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ค่ะ ก็จะมีคุณรังสรรค์ต่อสุบรรณนะคะเขาก็จะมาขอฟ้านซื้อที่
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าอ่า
อ่าพอฟ้านซื้อที่เขาก็จะมาทำคอนโดเขาเรียกคอนโดฉัตรเพชร คุณรังสรรค์เขาทำตึกเนี่ยค่ะ พอทำไม่ได้ไม่สำเร็จเราก็
อืม
ขึ้นอยู่ตึกกันเลย เพราะว่าเราก็จะโดนไล่ที่กันมาเลาะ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 กันมาต่อต่อกันมาแกก็ใจดีนะคะ
อ๋อ อ๋อ
คุณรังสรรค์
อ่า
แกใจดีมาก แกก็ให้ขึ้นไปอยู่บนตึก
อืม
ถามว่าแกก็บอกว่าถ้าขึ้นไปอยู่บนตึกแล้วเนี่ย ถ้าแกจะโดนไล่ที่หรือว่ามีปัญหาเรื่องโทรธนาคารยึดหรืออะไรเนี่ย แกก็จะให้เราไปโดยที่ไม่ไม่ได้คิดไม่ได้เรียกร้องอะไร
อ๋อ
อ่า แกก็สัญญาใจกันนะคะ
อ่าอ่า
เราก็เรียกว่าสัญญาใจกัน แกก็ให้ลูกหลานมาบอกว่าให้อยู่กันได้ เราก็อยู่กันมาจนปัจจุบันนี้แหละค่ะ
อืม อ๋อแต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นคือพอพอคุณรังสรรค์เองเขาก็ถูกถูกฟ้องถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตัวคอนโดเนี่ยมันก็ถูกธนาคารยึดด้วยใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
ถูกค่ะใช่ เขาก็มีหมายมาติดนะคะคุณ
อ๋อ
มีหมายมาติดตั้งแต่ปีหกศูนย์
หมายยึดจากธนาคารน่ะเหรอคะ
ใช่ใช่ เขามีหมายกองบังคับคดีเขามาติด
โอ้แล้วเขาว่าไงอ่ะเขาจะเอาคืนไหม
เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังขายทอดตลาดอยู่ถามว่าถ้าเกิดขายได้พวกเราก็ต้องไป
อืม อ๋อ
แต่นี้พวกเราไปเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปไหนกันเหมือนกัน
แต่เขาก็แนะนำมาว่า เออ เราไม่มีที่อยู่ พี่เปิ้ลก็บอกอ่ะขึ้นมาอยู่บนนี้สิอะไรก็ชวนกันมาอยู่แบบอะไรเงี้ย
อืม
แกก็แนะนำว่าเออมาอยู่ไปเถอะ
อืมอืม
ต่อไปต่อน้ำมันใช้
อืม
แบ่งๆกันไปอะค่ะ
ก็เห็นเรา
อืม
บ้านเลขที่ไม่มีก็
อันนี้
อาศัยเข้าบ้านเลขที่พวกเราได้ น้ำไฟเราก็ต่ออยู่กัน
อืม
ก็อาศัยพี่เปิ้ลเขานี่แหละ
แบบพี่น้อง
แล้วช่วงที่โควิดเห็นพี่บอกว่าพี่ขายมือสอง
ใช่
ขายได้ไหมพี่
มันก็ขายได้นะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะ แต่ถ้าต่างก็หกเดือนที่ผ่านมานี่ขายไม่ได้เลย
โอ้แล้วทำไงอ่ะ
ก็มีพี่เขานี่แหละอ่ามีข้าวเอาไปนิดนิดหน่อยๆ
แบ่งๆกันไปค่ะคุณอยู่ปันๆกันไปค่ะ
ไปแบ่งให้หน่อย
มีหน่วยรัฐทางไหนมาช่วยเราก็
ข้าว ก็อย่างมากก็
ดึงกันไปได้
ยายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ้าพี่เปิ้ลไม่บอกไม่รู้ว่าคุณยายนั่งอยู่นะคุณผู้ชม ยายยายเงียบจังเลย
นั่งอยู่คนเดียว
เอานั่งอยู่คนเดียวได้คุยกับใครอะเนาะ
ทานกาแฟเมื่อกี้ใครคะมาถ่ายรูปยายให้ถือกาถ่ายด้วย
เอาถือกาถ่ายด้วยเหรอยาย
อ๋อเนี่ยค่ะเนี่ย เนี่ยมีกาน้ำร้อนเนี่ย
โอ้ยยายยายชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อทองคำมาปานิยม
ยายทองคำยายอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เก้าสิบสามย่างเก้าสิบสี่ยายเกิดเดือนสาม
โอ้ยแต่ความจำยายดีมากเลยนะ
ยายเก้าสิบสามแล้วนะคะปีนี้ย่างย่างเก้าสิบสี่ใช่ค่ะ
เก้าสิบสามปีแล้ว อ๋อยายอยู่คนเดียวเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อยู่กับลูกหลานเขาต่างคนต่างไปยายอยู่หอพักคนเดียวนี่
อยู่หอพักคนเดียวอันนี้คือหอพักส่วนตัวของยายอยู่ข้างหน้านี้
เนี่ยค่ะห้องยาย
<laughs> วันนั้นใครเข้ามาถามว่าหลังคารั่วไหมยายตอบไม่ถูกบอกให้ดูสิครับมันเป็นรูหมด
อ่า อ่า อ๋อ ไม่รู้รั่วไหมเพราะว่ามันเป็นรูหมด แล้วยายถ้าเกิดว่าเขามาไล่ที่ตรงเนี้ยเขามาซื้อคืนไปเนี่ย
ยายก็
ทำไงอ่ะ
อยู่ใต้สะพานลอยสิ
หมายถึงยังไงนะ
ไม่มีที่จะอยู่
ไปอยู่ใต้สะพานลอย
ใต้สะพานตรงเนี้ยเหรอป้า
ยายไม่มีที่จะอยู่แล้วทำไงล่ะ
ปัญหาของที่นี่หลักๆจริงๆก็คือเรื่องที่อยู่อาศัยการที่เขาเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาสามารถที่จะมีช่องทางทำมาหากินแถวๆนี้ได้
ค่ะ
ถ้าผมเข้าใจเข้าใจไม่ผิดนะถ้าผิดยังไงเดี๋ยวพี่เปิ้ลบอกได้อย่างคนขับแท็กซี่เอ่อ
กวาดถนน
ส่งอะไรเงี้ยคือเขาจะมีอาชีพอยู่แถวๆนี้
อ่า ค่ะ
เขาเลยเลือกที่จะอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหัวใจสำคัญก็คือว่าเวลาเราแก้ปัญหาคนจนเมืองเนี่ย คำว่าที่อยู่อาศัยกับที่ทำมาหากินมันต้องคู่กัน
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ไปอยู่ไกลๆที่มันมีที่ของการเคหะแห่งชาติก็มีนะของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อืม ค่ะ
ก็มีที่อยู่สำหรับคนยากจน คำตอบส่วนหนึ่งก็คือว่า ก็มันไกลจากที่ทำกินเขา เช่นกรณีนี้อาจจะต้องไปถึงนู่นสายไหมอันนี้เราอยู่บางพลัดนี่คนละฟากเลย
อืม ค่ะ
นะเขาก็ไม่สะดวกที่จะไปเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ทำกินของคนเมืองคนจนเมือง
ค่ะ
ขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันนะจะได้ได้เข้าใจง่ายมันก็ต้องคู่ขนานไปกับเรื่องของการทำมาหากินแหล่งแหล่งแหล่งรายได้ของเขา
ค่ะค่ะ แหล่งทำมาหากิน อืม
ในกรณีนี้เราก็ก็ ก็มีระบบที่ช่วยของรัฐ ก็คือเขาเรียกว่าโครงการบ้านมั่นคง
อืม
โครงการบ้านมั่นคงก็ขึ้นอยู่กับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนซึ่งเป็นองค์การมหาชน
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม
ค่ะ
นะครับ สถาบันพอชเนี่ย หน้าที่หลักของเขาเลยก็คือแก้ปัญหาเรื่อง ที่อยู่อาศัยของ
ผู้มีรายได้น้อย
ผู้มีรายได้น้อย
อันนี้เป็นปัญหาที่เราพบเจอบ่อยมาก แล้วก็ทุกที่จะคล้ายๆกันครับแม่ ต้องเล่าให้ฟังว่าขั้นประเด็นแรกเนาะประเด็นเรื่องของในส่วนของเงินนะครับ ต้องต้องบอกเลยว่าในเรื่องของเงินเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญก็จริงนะในเรื่องของที่อยู่อาศัย แต่วันนี้เนี่ยเราเป็นโครงการสำหรับผู้มีรายได้น้อย เราก็เลยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะดูในส่วนของการออมเนี่ยดูในส่วนของภาระของพวกเราที่เราทำได้ เช่น ถ้าเรามีเงินมากเราออมมาก เพราะวันนี้พอชไม่ใช่โครงการที่เราจะสร้างบ้านให้กับผู้ที่มีรายได้มาก เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้มีกะเกณฑ์ว่าพี่น้องจะต้องออมเท่านั้นเท่านี้บาท แต่เราจะต้องมีการดูที่พี่น้องเรา เช่น วันนี้พี่น้องเราทำอาชีพในส่วนของเออที่มีรายได้ไม่มั่นคงนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณสักห้าร้อยบาทสมมตินะกรณีฮะ เราก็ต้องในส่วนของออกแบบที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมกับที่อยู่อาศัยที่เขาจะต้องไป ไม่จำเป็นว่าทั้งโครงการจะต้องเป็นบ้านแฝดสองชั้นทั้งหมด แต่เราสามารถออกแบบให้เหมาะสมกับเขาเพื่อให้ค่าใช้จ่ายมันเหมาะสมกับเขาได้ โดยยังยังคงถึงความเป็นวัฒนธรรมเดิม ยังคงถึงความเป็นพี่น้อง ยังคงถึงความเป็นคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้น